ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่จากอุบลเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะเป็น เอฟ ซี แฟนช่องของ พร พารวยมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะแม่
แม่
ค่ะ
ตลอดเลยตั้งนานแล้วตั้งแต่มีโนดตั้งแต่มีช่อง
ค่ะให้ว่าแต่มารวมเฮ็ดรวม
ตั้งแต่ กับน้องอะไรนะที่บอกว่าคลอดลูกเป็นไม้เป็นอะไรเนี่ยตั้งแต่โนดติดตามตั้งนาน
ค่ะ ค่ะก็มารวมเฮ็ดรวมสร้างซอยแอดสร้างวัดสร้างว่ารอพากันมารวมน้องกันเนาะแม่เนาะ
ทีนี้ แล้วแม่ก็มา แม่รอพระประธาน
ค่ะ
อยากไปอยากไปแต่ว่าบุญบ่ทันได้ฮอดอยู่มาหันก็ไปฮอดแค่คำชะโนดไปวัดป่าวัดนี้
ค่ะ อ๋อ
อ้อมมาไปบ่ถึง
โอ้ค่ะถ้ามาฮอดคำชะโนดแสดงว่าใกล้แอดมินแล้วเด้นี่แม่งวดหน้ามาใหม่เด้อแม่เด้อ
งวดหน้ามาไปใหม่แล้วแม่ก็แม่ก็ใช้สมาธิก็สิมีเส้นแหน่จักหน่อยนะก็สิเฮ็ดหวยเองซื้อเองให้ลูกเต้าเพิ่นซื้อ
ค่ะ
ไอ้พอแต่เฮ็ดมานี่เอามื้อคืนวันที่สามแม่นบ่ล่ะแม่ก็นี่ล่ะมีเสด็จพ่อเนาะนิมนต์เพิ่นเขียนหวยให้
ค่ะ โอ้ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เขียนแม่นอีหลี
ค่ะ
มาวันที่วันที่สี่มามันก็มาออกน้อยทั้งสองเที่ยวเลย
ค่ะ
สามเที่ยวเลยออกอยู่ตลอดเนี่ยในนี่ล่ะ
ค่ะห้วยมักเบิดเด้อแม่
ก็สิว่าเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นโทรมานั่นก็นี่บอกเพิ่นไปมันก็ถูกตลอดแล้วก็มื้อวานนี้ก็มาออกไอ้อิหยังล่ะลาวบ่แต่แม่บ่ได้ซื้อบ่รู้ซื้อดอก
ค่ะ อืม
อะไรนี่
อืม
เราเป็นผู้เฮ็ดก็เลยบอกว่าเออหวยเขาดีแท้เดี๋ยวลองเบิ่งเพียเส้นถือกันอาจจะปล่อยไปแล้วมีคนถือคนหยังได้
อืม
มีเงินมีตังค์
ค่ะค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วก็เข้าสามโตงวดก่อนนั้นยิ่งหนักลูกชายเพิ่นได้อู้ได้หลายเกือบห้าแสนนะ
โอ้สาธุ
เฮ็ดให้ลูกชายซื้อ
โอ้อันนี้เฮ็ด
เพิ่นได้สามจากปีใหม่มานี่ได้สามโตแบบตรงๆนี่สามเที่ยวแล้วได้งวดละสี่ห้าแสนอยู่
โอ้สาธุสาธุให้ พร พารวยถึกนำได้แม่เพราะว่าพารวยกำลังสิมุงหลังคาหาได้มีเงินมุงหลังคาอยู่แม่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิลองเบิ่งเพียส่งไปมี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเบิ่งเพียเพิ่นได้นำก็สิได้มีเงินเข้าไป
อืม
ซอยมุงศาลาซอยสร้างซอยแปลงเห็นอยู่ตลอดเบิ่งตลอดเบิ่งปู่เพิ่นเอาหวยเอาหยังเห็นเพิ่นอยู่
โอ้ ค่ะโอ้สา
<laughs> เบิ่งปู่ฤาษีปู่ไอ้นี่ก็บุญมีหยังก็ติดตามอยู่
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆแม่ค่ะค่ะ
คือน้องนั่นล่ะน้องนัดน้องใดจิตสัมผัสก็เข้าไปอยู่ตลอดกับพรนี่ล่ะเบิ่งแต่ของพร
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแม่
เลยว่าโอ้ยเว้าพูดจาก็ดีเว้าดีมีแบบเป็นคนมีหยังนะคือเป็นคนแบบว่าเป็นคนดีเลยล่ะพ่ออันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
มีวาสนาดูหน้าตาก็มีวาสนามีบารมีโอ้ยมีบุญหลายก็เลยว่าลองส่งหวยให้สุงวดเบิ่งก่อนนะเพียบแต่ว่าถือสุงวดเลยบ่มีพลาด
สาธุ ค่ะโอ้มัน
เนี่ยหวยบ่มีพลาดเลยเมื่อวานนี่สามตัวตัวล่าวออกหมดเลยทั้งใดตัวล่างอีหยังอีกสองตัวแต่แม่บ่ฮู้ซื้อ
โอ้แปด โอ้ค่ะ
แต่หลานบอกมาก็เลยบอกไปว่า บอกย่าอยากซื้อหวยลาวบอกหน่อยตัวไหน โอ้หวยได้ในขันน้ำมนต์ที่ย่าทำวันพระที่แล้วเสด็จพ่อเขียนให้เนี่ย มีแต่ชัดๆเลย เดี๋ยวจะบอกซื้อยังไงล่ะ มันซื้อซื้อได้กี่ยังไง <laughs> ก็บอกว่าสามตัวกับสองตัวก็พอ ก็ให้ไป เอาสามตัวก็แปดเก้าห้าไงแล้วทั้ง
โอ้ครับ
อีกสองตัวก็ซื้อห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าพอ
อ๋อค่ะ
ก็เลยพูดอย่างนี้ โอ้ยถูกหมดเลยเขาไลน์มาบอกกลางคืนดึกๆน่ะเนาะ
โอ้เสียดายเสียดายแม่พรุ่งนี้อย่าลืมพรเด้อพรุ่งนี้เลขลาวเลขอะไรอ่ะเผื่อมี
โอ้ย ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะเอาที่ในขันน้ำมนต์แล้วก็ไปหมุนเอานะ
ค่ะได้ได้แต่วัน
เออ อย่าลืมหมุนเอา
ค่ะ
อันนี้สิออกไปตลอดแม่แม่เฮ็ดหวยนี่เฮ็ดเทียเดียวขึ้นวันพระแล้วหวยในนี่สิออกไปตลอดจนฮอดเลขใหญ่
โอ้วันนี้
แล้วเลขใหญ่ก็สิได้เลยล่ะทั้งสองสองโตสามโตอ่ะ
ค่ะ
งวดออกเก่าๆนั่นหาหม่องซื้อบ่มีเลยลูกชายเพิ่นได้สามสิบกว่าใบบ่
โอ้ค่ะแม่
แล้วแล้วก็ได้ตัวบนนำอีกเด้
ค่ะ
ได้ตัวบนสามตัวพันคูณพันมั้งเพิ่นว่า
โอ้ค่ะที่มาของพันคูณพันเนาะแม่เนาะอัน พรพารวยได้มา Pharpharวยก็จะถลุมใส่คือกันละแม่อยากสร้างศาลาอยากมุ่งศาลาอืม
แม่น อู้ได้หลาย ได้ซุงวดเดี๋ยว แบบแม่เลยโทรบังกรเดี๋ยวบังเอิญเอ้าไล่หวยมาจากไสบ่มีที่มาที่ไปคือบ่เคยได้คุยกัน
โอ
ก็สิ้ว่า
ค่ะมันไปหาแม่เองติโอ้
ก็เลยสิบอกพอดีพอดีมีไลน์นี่ไว้ดูแล้วตั้งแต่คุยกันเรื่องพุ่นล่ะสร้างพระประธานน่ะหลวงปู่อะตอนนี้ยังกี่บัวเห็นก็เห็นอยู่
โอ้ ค่ะ ค่ะแม่เหลือกีบบัวก็ทันได้แล้วแม่เราต้องเทพื้นพร้อมแล้วก็
เนาะ อ๋อ
สิได้เฮ็ดกีบบัวให้มันแล้วเทื่อเดียวเลยแม่แม่
นั่นล่ะ อืมอ่าจ้าจ้าเดี๋ยวให้หวยเข้างวดนี้ก็แล้วก็แล้วดอก
โอ้สาธุ
หลวงปู่ทั้งนั้นเพิ่นก็ซอยแหน่อาจารย์เพิ่นซอยแหน่อ่าเลขจะไปถือกัน
ค่ะ
คือแม่นี่เอาหวยเที่ยเดียว แล้วก็สิถือไปตลอดให้จับใส่หันใส่นี่เดี๋ยวก็ถือไปตลอดทั้ง
เออเทิงลาวเทิงน้อยแม่นบ่แม่อืมอืม
ทั้งต่างประเทศนี่ล่ะ จ้าทั้งต่างประเทศทั้งไทยเฮานี่ล่ะ
โอ้เล่นได้เลย
แต่ว่าไทยนี่ คิดว่างวดนี้ก็สิเพราะว่าเอาถ้าเอาวันพระใหญ่จังซี่ส่วนมากสิเข้าสามโตเลย
ค่ะโอ้สาธุ
คันบ่โตดก็ตรง
สาธุเด้อแม่เด้อจั่งใดก็ได้จั่งใดก็สิหมุนหกประตูไว้ก่อนล่ะแม่
อืม แต่ถ้าเป็นวันพระน้อยนั่นก็พระน้อยอาจจะได้โตดหรือได้สองโตแต่ว่าบ่พลาดจักงวด
ค่ะโอ้สาธุเป็นบุญแม่ <chuckles> เป็นบุญค่ะเป็นบุญที่ได้เห็น
คือซุงวด งวดบางหันเด้เห็นไหม
อืม
เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้ากลับเอาใครจะรวย อยากรวยก็บอกงี้ไปมันก็ถูกหมดน่ะ
ค่ะ
แต่วันเขาซื้อบ่ได้ได้ยินว่า
อืม
ลูกชายเพิ่นซื้อหลายอยู่แต่เขาคืนเงินหมดซื้อหม่องละพันละพันละพันไว้เขาคืนออกมาให้ครึ่งครึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
เขาคืนเงินให้บ่ซั่นได้หลายอยู่
ค่ะวันนี้
เพิ่นก็ได้ บ่พลาดดอกเพิ่นได้งวดละเป็นแสนสองแสนอยู่ได้อยู่แล้วงวดได้หลายก็ห้าหกแสนอยู่
ค่ะ โอ้ ค่ะให้ว่าบ่ขาดบ่หลักให้ว่าหลักแสนนี่เนาะเนาะคือได้คู่งวดเลยเนาะแม่เนาะ
เนาะเนาะได้แน่นอน
ค่ะโอ้สาธุ
มื้อวานนี้ลาวอาจจะได้อยู่ <laughs> บอกเพิ่นไปอยู่ซื้ออยู่บ่ซื้อเป็นบ่ก็ซื้อก็ซื้อไว้โลด
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกเพิ่นอยู่ก็บอกไปทั้งสามตัวสองตัวแล้วแต่เพิ่นซื้อบ่ซื้อบ่ทันรู้เพราะเพิ่นตื่นสายเพิ่นเป็นนักธุรกิจเนาะเพิ่นก็ยาก
ค่ะ ค่ะโอ้เป็นบุญของทางช่องเด้อแม่เด้อที่ได้มีโอกาสได้พบพ้อคนที่ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม
ว่าจะอัน โทร ก็เลยโอ้บ่อยากรบกวนอาจจะได้คลิปอีหยังอยู่ก็เลยบ่ได้โทรไปตั้งแต่เดือนไหนพุ่นล่ะมีนาน่ะ
จ้า
มีนาหวยเข้าสามโตตรงๆแล้วก็มาเมษาก็เข้าอีกนี่พฤษภาโอ้ไหลเลย
อืม ค่ะ
ไหลมาตั้งแต่ฝุ่นเลยสามโต
โอ้งวดนี้ให้ได้สามตัวนำเด้อแม่เด้องวดนี้
โอ้ยงวด งวดที่ว่าให้ไอ้ มันออกอะไรนะออกศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
งวดนั่นน่ะไอ้เอ ที่ออกอะไรนะศูนย์หนึ่งเก้านั่นบอกแม่ก็ได้หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
โอ้โหเขาเจ้าก็ถือบักหลายเลย
ค่ะ บัดนี้สำหรับเลขใหญ่เฮานี่ได้แม่งวดนี้เขามาสู่แนวทางนี่เลขใหญ่เฮานี่
เขากลับเอาเขานั่นเอาหมุนเอา มีคนมาถามมา
ค่ะแม่
บอกอยู่ว่าสิเอาไปออก
ค่ะ
ช่องบ่แม่บ่อยากดัง
ค่ะ บัดนี้เลขใหญ่เฮานี่ได้ตัวใดคะแม่คะ
แต่
ฮัลโหล
เอาตรงๆ
ค่ะบัดนี้ได้ตัวใดคะแม่คะเลขใหญ่เฮา
ได้แล้ว
ค่ะตัวใดคะแม่
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่เข้าไปเลยแม่บอกบ่ได้แต่เบิ่งในขันน้ำมนต์เอาแล้วก็สิจับเลขให้แล้วก็คือหมุนเอามันสิได้เลขสี่ตัวตลอดเลย
โอ้ ค่ะ ค่ะโอ้คัน
เลขสิได้สี่ตัวเดี๋ยวไล่ไปบอกเด้อ
ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ส่งเข้ามาให้ไลน์ตอนนี้เด้อเด้อ
มีไล่แล้วเดี๋ยวแม่ไล่เข้าไปเบิ่งบอกเด้อ
ค่ะ ค่ะไลน์มาเลยเด้อแม่เด้อลูกรออยู่
จ้า ไล่ไล่แม่ที่ไล่แบบบุญเลี้ยงนั่นแหละ
ค่ะค่ะแม่นแม่นตอนนี้ลูกก็โทรหาอยู่ตอนนี้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะแม่เนาะค่ะ
จ้า จ้าเดี๋ยวได้ฮู้จักกันแล้วเด้อเดี๋ยวสิส่งเลขให้บัด
ค่ะส่งมาให้ลูกนะคะลูก ค่ะค่ะลูกเสียมา
ที่ที่ไล่แม่ที่ชื่อว่าบุญเลี้ยงเด้อ
ค่ะค่ะเพราะว่าลูกเสียมาประกอบคลิปตอนนี้แหละแม่ส่งให้เราเด้อค่ะแม่เด้อ
จ้า แม่น
ค่ะค่ะ
แม่นจ้า
โอเคค่ะ
จ้าขอให้รวยรวยโชคดีเปิดโชคเปิดทรัพย์ปังปังเด้อเขามาฮู้จักกันใหม่ๆก็ให้ได้งวดสิบหกมิถุนายนนี่ก็ ตรงตรงสามโตตรงเลยเด้อให้
ค่ะ ค่ะสาธุ
เอฟซี ได้ร่ำได้รวยนำ
ค่ะสาธุค่ะแม่ค่ะ
จ้าเดี๋ยวมาสร้างบุญนำกันจ้า
ค่ะสาธุจ้าสาธุ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่นะคะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่บอกบ่ต้องล่อฮอด วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มือละสองหมื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามมือได้เอาเอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมือละสองหมื่นหรือสามหมื่น อาทิตย์หนึ่งมีสามมือ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน Pr Phararui เนาะค่ะซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองพันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ปู่ใหญ่เฮานี่ยังขาดกีบบัวนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมาสองกีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นนะคะได้ร่วมบุญมานะคะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ลอยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ วันนี้กะโอ้ยเว้าให้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ถามมาว่าแอดนะคะปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่สิบหก วันที่หนึ่งเฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะซึ่งฟันเด็ดนะคะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละสองสามหมื่นไปนะคะพี่น้องเนาะฟันสามแปดตัวเดียวออกสามแปดนะคะเลขเล่า ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขเล่านี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ